ฮัลโหล
เข้าห้องเพื่อน
อืมอืม Morning ครับ
แต่ตรงนี้
อืม Morning ค่ะลูก อืม
หรือจากรัฐ ตรงนี้ในส่วนของคลิปวิดีโอผมพูดถึงว่าเฮ้ยมันจะมีตรงนี้อยู่ และตรงนี้มันมีสิ่งที่ผมอยาก
เพิ่มเติมก็คือมันจะมีกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิ์ ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
คนที่เป็นตำรวจบ้านในชุมชนแบบต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาเป็นแบบเขาตีกันเขาไปยืนขวาง ห้ามให้ทะเลาะกัน ซึ่งตามปกติ ตามปกติถ้าเป็นเกิดเกิดเคสแบบนี้ จากการที่บอกว่าคุณโดนเขาเสียบได้ไหมจากรัฐไม่ได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ๆโดนลูกหลงแปลง่ายๆนะคือพวกโดนลูกหลง จากการที่เขายิงกันเขาตีกัน แล้วเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น แล้วเราได้รับความบาดได้รับการบาดเจ็บเราสามารถที่จะทำเรื่องของเยียวยาได้ หรือแม้แต่ตายคนในครอบครัวสามารถทำเรื่องขอเยียวยาได้ ความว่าคุณ ถูกหมายอะไรบ้างที่มันถูกประกาศขึ้น
Morning ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่กฎหมายมันมีเพื่อเยียวยาให้กับใครครับ ให้กับประชาชนจริงๆนะครับ
เช้านี้นะคะก็ ตื่นมาเรียนนะคะ
ต่อมาครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกมาตราหนึ่งครับว่าจะเป็น
เรียนแบบว่าสภาพ ไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องอะไรนะครับ ก็ยังมีอีกในส่วนของมาตราที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือมาตราที่
เมื่อคืนแปะสิวไว้ด้วย ช่วงนี้สิวขึ้นนะคะ
สามสิบเก้าครับ
กฎหมายและจริยธรรมนะคะ
อ่าแค่นี้ครับคือไม่ใช่วรรคแรกจะไม่พูดถึงวรรคสองครับเพราะวรรคสองมันเป็นเรื่องที่แล้วก็มีเรื่องของการเพื่อป้องกันสุขภาพของประชาชนซึ่งอันนี้มัน
อืม เอาตรงว่าคือเปิดไว้อะแต่ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรหรอกนะ
เกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญปีหกศูนย์
เพราะฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ซึ่งเขามองเรื่องนี้มากเพราะว่าใน
อืม
ในยุคนั้นมันจะมีเรื่องของอะไรครับที่
<laughs>
เจ้าหน้าที่ของ ทหาร แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุมมีไหมมีทุกม็อบครับมีทุกม็อบครับ บางครั้งเจ้าหน้าที่ที่มาแฝงตัวเนี่ย แฝงตัวในรูปแบบของการเป็นกะอยู่แล้วครับ แต่ขั้นตอนในการแฝงตัวเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดตรงที่ว่าเขาจะไปแฝงตัวในลักษณะของการ ในการที่จะการแฝงตัวเพื่อที่จะทำให้คนเกิดความไม่สงบเกิดความรุนแรง แต่ก็อย่างว่าครับปัจจุบันมันก็
เลียจู่มาแล้วก็จะมาเลียหน้าไม่ได้ลูก
สมมุติเหตุ บ้างแต่ในความเป็นจริงมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า
君の虜になってしまえばきっと。
เรื่องของน้ำมันเผาทอง การบ่ายบ่าย บ่ายคุยกันต่อวิชาการเขียนตอนบ่ายโมง ใช่ไหม หรือบ่ายโมงครึ่งนะ สวัสดีครับ
เลิกเรียนเช้าแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวว่าจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็ หาอะไรกิน แต่ฝนมันตกอ่ะ ไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรกินได้นะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยวจะมารอเรียนตอนบ่ายนะคะ บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายบ๊ายบาย อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปซื้ออะไรกินกัน ว่าจะกินเป็น เราว่าจะกินเป็นยำมาม่านะคะกับ ข้าวหมูย่าง ร้านเขาก็จะอยู่หน้าปากซอยนะคะ ไม่ได้ไกล ร้านอยู่หน้าปากซอยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเดินไปนะคะ แค่ออกไปก็ถึงแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว ไปเดินตอนบ่ายนะคะ ร้านขายยำไม่ขายอ่ะ ก็เลยซื้อมาม่ามากินนะคะ ช้ำใจขี้เกียจออกไปแบบขับรถเงี้ย เพราะว่าฝนมันตกอ่ะ ถนนลื่น เดินตากฝนนั่นแหละ
คนสองคนเหมือนกับ เฮ้ย ผู้หญิงนี่ว่าอะไรเงี้ยบอกเรายืนตากฝนกลาง เงาน้อง หน่อยนะน่าจะถึงนะคุณตาย เรื่องหนูลงตรงเนี้ยไหนไหนที่ว่าน้องมีงานประจำอยู่ทุกวันนะต้องต้องมาทุกวัน
เดี๋ยวเราไปบ้านแม่กันดีกว่า อยู่บ้านแม่แล้วนะคะ ก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการบ้านใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ก็จะมาอัดคลิปแกะพัสดุก่อนนะคะ นี่พัสดุมานะคะ จากชีอินนะคะ เราสั่งไปพวกของกระจุกกระจิกไปนะคะ เราก็สั่งของชีอินบ่อยนะคะ เพราะว่ามันลดราคาเยอะมาก อืม ก็จะมีเป็นเคสโทรศัพท์นะคะ ศัพท์นะคะ ฟิล์มหน้าจอนะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราสั่งมันเป็นที่ อ่าผูกเอวนะคะ แต่ด้วยความที่ว่ามันพุงเรามันใหญ่เนอะเราก็เลยสั่งมาสองเส้นนะคะ แม่ทำกะเพรามาให้นะคะ เดี๋ยวกินกัน เพิ่งถึงบ้านนะคะ ก็ไปตลาดนัดมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าสกปรกนะ แล้วก็นี่เราซื้อนี่มาด้วยนะคะ ซื้อมานานแล้วแหละสั่งมานะคะ จากใน Shopee นะคะ มันเป็นลูกบอลที่ เอาไว้ใส่ในอ่างแล้วมันจะแบบฟูๆใช่ไหมแล้วคือเราสั่งมาหลายอันแล้วแหละ เราจะมาลองอันนี้กันนะคะ เราจะใส่กลิ่นนี้ลงไปนะคะ กลิ่นอะไรไม่รู้อะ แต่ไม่มี ดูหนังเรื่องนี้รอบที่ร้านแล้วนะคะ มื้อเย็นจะเป็นแกงส้มแล้วก็อันนี้มันเป็นเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกัน
ในคดีนี้ ตราชั่งแห่งความยุติธรรมไม่สามารถเที่ยงตรงได้เสมอไป ในที่แห่งนี้ไม่มีฆาตกร มีแต่กลุ่มคนที่สมควรได้รับโอกาสเยียวยาบาดแผลในจิตใจ เขาตัดสินใจบอกตำรวจไปตามบทสรุปคดีแบบแรก
ผล การอนุมานของเขาแต่ละครั้งเนี่ยก็ได้หยิบยื่นเหตุและผลที่อาจจะเกิดขึ้นจริง พร้อมหลักฐานมัดตัวคนร้ายเพื่อคลี่คลายคดีมากมายหลายต่อหลายคดี ในยุคที่อาชญากรรม